สเปรย์ดับกลิ่นที่เจไว้ใจคือเรโซน่าเลย
ใช้เลโซน่าสูตร shower clean ค่ะหอมเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย
ไอเทมเสริมความมั่นใจต้องเร
สวัสดีครับ ทดสอบ digital mixer นะครับ Allen and Heath นะครับ คิว ยู สามสิบสอง นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น mix ดิจิตอล สามสิบสอง Channel เต็มๆเลยนะฮะนี่ครับ ควบคุมผ่านระบบ iPad นะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมาย
นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ก็ใช้ที่ touch screen ที่ iPad ง่ายสบายนะครับ เล่นง่าย
อำเภอพา อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ